วันนี้หลิวจะพามาโกดังญี่ปุ่นมือสองค่ะ ที่นี่ชื่อโตเกียวพลาซ่า by ตาต้าคุง เปิด สิบโมงถึง สองทุ่ม หยุดทุกวันจันทร์นะ ที่นี่ตั้งอยู่บนถนนแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่นี่จะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เดินเข้ามาเราก็พบกับโซนรถจักรยาน มีเยอะมาก ด้านข้างก็จะเป็นของกระจุกกระจิกชิ้นละ ห้า บาท สอง บาท สาม บาท เน็กไทเส้นละ สอง บาท ใครชูดได้ชูดเลยนะ ร่มมือสองก็ยังมีสภาพดีๆ ราคาถูกๆ มีเยอะเลยนะทุกคน อย่างร่มใสอันนี้เอาไว้ถ่ายรูปเก๋ๆ สี่สิบ บาทเองโซนนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆ มีทุกแบบทุกสไตล์ให้ทุกคนเลือกเลยนะ อย่างเจ้าเก้าอี้หมุนได้ตัวนี้ สภาพถือว่าดีเลย ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท กล่องเก็บอุปกรณ์ลิ้นชงลิ้นชักก็มี อย่างกล่องเก็บอุปกรณ์อันนี้ เดี๋ยวลองเปิดลองดึงลิ้นชักให้แล้วทุกคน สภาพดีมาก ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้แล้ว ถ้าดูคุณภาพขนาดนี้หรือว่าราคาไม่แรงนะ อย่างลิ้นชักอันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองตู้ลิ้นชักอันนี้สภาพดีมาก หกร้อยห้าสิบ บาท งานเนี้ยบมากทุกคน ไม่มีผุ ไม่มีตำหนิ ไม่มีถลอกตรงไหนเลย ลิ้นชักก็ดึงง่ายมาก เก้าอี้โซฟาตัวนี้ลักชูมาก ดูความเนี้ยบความหรูความหราสิทุกคน แล้วทุกคนดูใกล้ๆ ผ้าดีมาก งานเนี้ยบมาก โซนต่อไปก็จะเป็นเบาะรองนั่งมีเยอะมากทุกคน คาร์ซีทก็ยังมีใครมีลูกเล็กลูกน้อยต้องมีติดรถเอาไว้เลยนะ อ่ะมาโซนกลางเต็นท์กันบ้าง รถเข็นใส่ของคันใหญ่ๆก็มี เก้าอี้นั่งแคมป์ก็มา ใครชอบแบบไหนสีอะไรก็มาเลือกกันได้เลย ไปกางเต็นท์ก็ต้องมีเต็นท์ใช่ไหมล่ะทุกคน ใครชอบแบบไหนไซส์ไหนก็มาเลือกกันได้เลยนะทุกคน แต่ก็ต้องมาคัดๆหน่อยนะ ส่วนราคาก็ตามสภาพของที่ได้นะทุกคน ไปไปกันต่อ แม่แม่บ้านไหนชอบซื้อถ้วยซื้อชามแบบหลิวบ้าง ต้องพามาที่นี่เลยค่ะ ถ้วยละสิบบาทห้าบาทเยอะเลยทุกคน แถมมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ รับรองว่าถ้าแม่แม่ได้มาเนี่ยต้องถูกใจแล้วก็ได้ของกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนถ้วยซุปอันนี้น่ารักกิ๊บเก๋มากสิบบาท ถาดใส่อาหารเอาไว้ถ่ายรูปเก๋ๆก็มีนะทุกคน อย่างถาดอันนี้ก็ราคาประมาณห้าสิบบาท ต่อไปเป็นโซนแจกัน อย่างแก้วแจกันอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยมากมีอันสวยๆอีกเยอะเลย
แล้วก็มี
ตอนหลิวพาย่ามาย่าก็โดนตกไปเหมือนกันค่ะ ส่วนมากโซนนี้ก็จะเป็นพวกของตกแต่งบ้านค่ะ ใครที่มองหาอุปกรณ์แต่งบ้านสไตล์ญี่ปุ่นต้องรีบมาที่นี่เลยค่ะ พอมาถึงโซนนี้หลิวก็ต้องขอแวะหน่อยค่ะ โซนแฟ้มสมุดโน้ตปฏิทิน มีลายน่ารักให้เลือกเยอะมาก ทุกคนต้องมาค้นเอานะ ส่วนมากก็จะเป็นลายการ์ตูนญี่ปุ่น ใครสายเนี้ยพลาดไม่ได้เลย โซนนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นเด็กค่ะ ตอนที่หลิวพาหลานมาก็ได้ของเล่นกันไปเยอะมากทีเดียว สภาพดีๆ ราคาถูกๆแบบนี้ก็ต้องมาคัดมาเลือกกันหน่อยนะคะ แอบเห็นแก๊งกระต่ายแก๊งนี้น่ารักมาก อยากจะเหมาไปตกแต่งบ้านมากเลยทุกคน หมอนรองคอตุ๊กตงตุ๊กตาก็มีนะ โมเดล figure ก็มีให้เลือกมากมาย ใครสายสะสมของญี่ปุ่น ใครสายสะสมอนิเมะรีบมาจับมาจองไปเป็นของตัวเองกันนะทุกคน มาโซนนี้หลิวชอบมาก กล้องฟิล์มก็มีเยอะแยะมากมาย ส่วนกล้องส่องทางไกลก็มานะทุกคน นาฬิกาเครื่องประดับในตู้เนี่ยต้องให้พี่เขาหยิบให้นะ ถ้าสนใจ มาโซนรองเท้าหลิวอยู่กับตรงนี้นานมาก เพราะอยากได้รองเท้าไปใส่เล่นๆสักคู่ มาสะดุดตากับรองเท้าตรงนี้มีให้เลือกเยอะมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ไม่รู้ว่ามันคือรองเท้าอะไรอะรองเท้าบูทคู่นี้สภาพดีมากค่ะขนนิ่มๆหลิวลองจับดูละ แล้วราคาแค่ยี่สิบบาท แต่ไม่ได้ชูดมานะ เพราะมันไม่เข้ากับขาหลิวเท่าไหร่ คัชชูติดโบน่ารักคู่นี้ก็สภาพดีดีค่ะสี่สิบบาทเองทุกคน เพื่อนหลิวโดนตกไปเรียบร้อย หนูน้อยหมวกแดงจะสู้กับหนูน้อยรองเท้าแดงคู่นี้ได้ยังไง ผ้ากำมะหยี่แต่เสียดายคู่เล็กไปนิดนึงค่ะ ใครเท้าเล็กๆเนี่ยรีบมาชูดเลยนะ ส่วนคู่นี้ใครจะมาชูดก็ชูดไม่ได้แล้วนะ เพราะหลิวชูดไปแล้ว ใส่ได้พอดีเลยค่ะ หนังนุ่มมาก ใส่แล้วสบายเท้าสุดๆ แถมราคาแค่สามสิบบาทเอง รองเท้าหนังคู่นี้สภาพดีราคาถูกน้ำหนักเบา แต่เสียดายหลิวใส่ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเสียดายที่ไม่ได้ซื้อมา รองเท้าส้นสูง รองเท้าผ้าใบ มีให้เลือกเยอะมาก แถมราคาก็ไม่ได้แรงเลยนะทุกคน ใครมองหารองเท้าใส่เล่นแบบหลิวมาที่นี่ได้เลยค่ะ แต่ที่จริงเอาไปใส่จริงๆเลยก็ได้นะไม่ต้องใส่เล่นๆ มีใครอยากได้กระเป๋าเดินทางไหมที่นี่ก็มีนะ กระเป๋าแบรนด์เนมก็ยังมีนะคะทุกคน ส่วนกระเป๋าอื่นๆเนี่ยก็มีให้เลือกอีกเยอะเลย ต้องมาคัดมาสรรกันนะ โซนนี้หลิวไม่ได้เลือกค่ะ เพราะมันมีเยอะมาก หลิวไม่ไหวจริงๆ ส่วนโซนเสื้อผ้าเนี่ยหลิวว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับโกดังญี่ปุ่นอื่นๆ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้เน้นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่หลิวก็แอบไปยืนเลือกมาเหมือนกันค่ะ แถมได้มาเหมือนกันด้วย ส่วนมากก็จะเป็นโค้ทเป็นเสื้อกันหนาวนะทุกคน ค้นดีๆก็จะเจอพวกเสื้อผ้าติดแบรนด์ เสื้อผ้าติดป้ายเหมือนกันค่ะ อย่างเสื้อกันหนาวตัวนี้ค่ะ เป็นของซาร่า สภาพดีเลยนะทุกคน เอาไปซักเนี่ยใส่ได้เลย
คุณค่าที่คุณคู่ควรสุดๆ
กองหมวกก็มา มีให้เลือกเยอะมากเลย หรือจะเป็นเสื้อผ้าตัวละห้าบาท เราก็ต้องมาคัดเอานะคะ แต่ขอกระซิบหน่อยว่ามันก็ดีไม่แพ้บนราวเลยทุกคน แต่ส่วนมากก็ยังเป็นเสื้อกันหนาวเสื้อโค้ทอยู่ดีค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นโกดังญี่ปุ่นมือสองด้วยแหละค่ะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หลิวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ บ๊ายบาย